พระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยอริยสัจสี่เนี่ยถ้าเรารู้อริยสัจสี่ได้เนี่ยพิจารณาอริยสัจสี่ได้เราจะตัดภพตัดชาติได้ตัวนี้สำคัญมากถ้าเราค่อยๆคิดพิจารณาไป ให้นิ่งให้ดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก จนจิตสงบ ก็เอา อริยสัจสี่เนี่ยที่เรารู้มาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆว่าทำไมเราถึงเกิดมานะเกิดมาเพราะอะไรนะแต่ถ้าเราพิจารณาอริยสัจสี่จนเข้าใจแล้ว ตัวนี้เราไม่อยากเกิดละเกิดมามีแต่ความทุกข์ เราก็จะ ตัดภพตัดชาติเห็นไหมล่ะ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกใหม่ๆก็อย่างเงี้ย ได้บ้างไม่ได้บ้างหลับมั่งไม่เป็นไรเรื่องธรรมดา สมัยก่อนก็หลับเหมือนกันตัวเองก็หลับเหมือนกัน ฉะนั้นนะ พิจารณาบ่อยๆนั่งบ่อยๆทำบ่อยๆทำให้มันเป็นนิสัยอ่ะ ทำบ่อยๆจนนิสัยจะเป็นสันดาน สันดานนี่มันแก้ไม่ได้ละ สันดานอยากนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ดีนี่เรียกว่าสันดานดี นั่งไปอย่างเงี้ยเพราะว่า มันจะมามันจะติดจิตติดวิญญาณของเรา อย่างที่บอกอ่ะถ้านั่ง ขี้เกียจ3 วันเนี่ยไม่อยากจะนั่งยัง ว่าวันนี้ขี้เกียจเอาพรุ่งนี้ก่อนเอาพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้ก่อนนะ ผัดไป3 วันยังมีโอกาสอยู่นะแต่ถ้า7 วันโอกาสยากละ เพราะมันกิเลสมันบอกเราแล้วว่าอย่าไปนั่งเลยเสียเวลา บางคนอย่างเงี้ยยิ่งหน้าฝนอย่างเงี้ยอย่าไปเลยฝนตกอันตรายเห็นไหม เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่สบายเห็นไหมกิเลสมันก็เพราะกิเลสตัวเนี้ยมันเป็นอาสวะกิเลสที่มันหมักดองอยู่ในใจของเราเป็นเนื้อเดียวกันเลยโดยที่เราไม่รู้ว่านี่คือใจของเราคิดหรือกิเลสมันคิด เห็นไหมเพราะเราไม่รู้หรอกว่าใจเราคิดหรือกิเลสคิดเพราะมันเป็นตัวเดียวกัน เราแยกไม่ออกเห็นไหมเราจะแยกออกได้ก็ต่อเมื่อเราทรงฌานได้ เราจะได้รู้ว่าอ๋อกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆพอนั่งสงบได้ นั่งสงบเอาที่บอกว่าดูจิตในจิตดูกายในกายมาเนี่ยก็คือมหาสติปัฏฐานสี่ ถ้าเราไปที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาสอนแบบเนี้ย สอนตามปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ศีลต้องมาก่อนนะ ไปสำนักไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่พูดถึงศีลรีบออกมาเลย พระพุทธเจ้าบอกว่าศีลเนี่ยเป็นฐาน ของการปฏิบัติถ้าคุณไม่มีศีลไม่มีโอกาสปฏิบัติ เห็นไหมถ้าไม่มีศีลก็ไปสวรรค์ไม่ได้ไปพรหมโลกไม่ได้เห็นไหมเป็นคนไม่ได้เห็นไหมแต่ถ้าตรงไหนก็แล้วแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเรื่องศีล รีบออกมาปฏิบัติต้องรีบออกมาสอนผิดละพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้หรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องสมถะไม่ต้องวิปัสสนาเลยนั่งคิดไปก็รีบออกมาเหมือนกันแสดงว่าผิดละสอนผิด สอนไม่ตรงตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนนะบอกว่าให้ ปฏิบัติก่อนเห็นไหม ให้สมถะก่อนแล้วถึงจะ พิจารณาไม่ใช่ว่าอ๋อไม่สมถะไม่ต้องเห็นไหม สมถะเนี่ย ให้เราอะ ดูลมหายใจจนสงบก่อนเนี่ยถ้าใจเราไม่สงบไปพิจารณาเลย ไปทั่ว มันการเป็นวิปัสสนึกไป แต่เนี้ยคิดเนินคิดเนี่ยว่าปฏิบัติเอ้าพระเจ้าตรัสรู้อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรค อ๋อทุกนี่คืออะไรทีนี้มันมาแป๊บเดียวมันไปละกิเลสมันพาไปละเพราะเรายังไม่นิ่ง ใจเรายังไม่นิ่ง การที่เราจะต้องจิตเราต้องสงบก่อน เราจะทุกรู้เห็นตามความเป็นจริงใช่ไหมอย่างที่บอกอะทำไมว่า โดยส่วนตัวนะว่าเป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือนะแต่บางอย่างเนี่ยพอเราทรงฌานได้ปุ๊บเนี่ยความรู้มันก็จะเข้ามาอย่างที่บอกอะ ญาณวิสัยเนี่ยอย่างที่บอกเป็นวิสัยที่คนธรรมดาไม่สามารถจะทำ คนที่ได้ฌานเขาถึงจะคุยกันรู้เรื่อง อย่างพวกเราเนี่ยยังไม่ต้องไปคุยให้ใครฟัง ว่าเราได้ฌานโน้นฌานนี้เห็นไหมเพราะคนข้างนอกเขาไม่รู้เขาไม่ได้มาปฏิบัติอย่างเราเขาก็ไม่รู้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องฌานเรื่องสมาธิ คุยในกลุ่มเดียวกัน อย่าไปคุยข้างนอกเพราะคุยข้างนอกเขาจะหาเราบ้าการปฏิบัติเนี่ยถ้าตรงไหนอ่ะไปก็แล้วแต่เห็นไหมมันจะต้องตามลำดับขั้นของมันมันต้องมีศีลก่อน ศีลแล้วมีสมถะแล้วถึงวิปัสสนาญาณ ต้องตามขั้นตอน ตรงเนี้ยไม่ที่บางคนอ๋อไม่เอา เอาสมถะนั่งสงบไม่ไปไหนอ่ะมีความสุขกับการนั่งอย่างก็ไม่ดีเห็นไหม ก็ต้องให้วิปัสสนาต่อไม่ใช่สมถะอย่างเดียวต้องมีวิปัสสนาญาณด้วยศีลเนี่ยสำคัญที่สุดนะในจำนวนทั้งหมดเนี่ย เพราะมันเป็นฐานของมัน เหมือนเราก่อสร้างบ้านถ้าฐานเราไม่ดีเห็นไหมบ้านเราก็พังได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นศีลต้องมาก่อนไม่ว่าอะไรก็ตามการรักษาศีลนี่มันไม่ยากนะบางทีเราก้ำกึ่ง บอกไว้เลยนะบางทีไอ้นี่ผิดไม่ผิดผิดไม่ผิดตีว่าผิดไปก่อน บางคนว่านิดเดียวนะไม่เป็นไรนิดหนึ่งเดียวไม่ได้เลยนะ นิดเดียวเนี่ยมันจะ ขยายกว้างขึ้นกว้างขึ้นให้เราทำบาปได้มากขึ้น ศีลเนี่ยมันสำคัญนะ ใหม่ๆอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะมันบางคนเราไม่รู้ไงสมัยก่อนเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่ผิดศีลไม่ผิดศีล เพราะบางทีก็ไม่มีใครบอกเราบางทีเห็นไหมเพราะเรายังโง่อยู่เห็นไหมอวิชชาเยอะเห็นไหม อวิชชาเห็นไหมก็กลับเข้าไปปฏิจจสมุปบาทเห็นไหม อวิชชา8อย่างที่เราไม่รู้เห็นไหมพอเราไม่รู้ปุ๊บเห็นไหมเราก็ปรุงแต่งไปต่างๆนานา ปรุงแต่งอะไรคิดว่าเป็นการ ทำแบบนี้นึกว่าเป็นการทำบุญแต่จริงเป็นการทำบาปเห็นไหม นี่มันก็กลับไปอีกธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมันลื่นไหลไปด้วยกันอะ ต่อเรื่องนี้ต่อเรื่องนี้เห็นไหมนี่เป็น อริยสัจสี่ถูกไหมก็มาต่อด้วยมรรคมีองค์8เห็นไหมแล้วมาต่อด้วยปกิจจสมุปบาทเห็นไหม มันเป็นวนไปธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ยมันไม่มีขัดกันหรอก มันไปด้วยกันนะไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นอย่างพวกเราเนี่ย ต้องทำบ่อยๆขยันหมั่นเพียรได้ทุกคนต้องมีความอดทนอดกั้นเลยนะลองคิดถึงสภาพว่า มันยากนะมันไม่ใช่ง่ายนะการปฏิบัติเนี่ย เพราะเราเกิดมาจนไม่รู้อะเห็นไหมวัฏฏะก็คือเป็นวงกลม เห็นไหมอย่างวงกลมเนี่ยอย่างหนังยางเนี่ย เอาง่ายๆหนังสติ๊กเนี่ยเราจับดูสิเราไม่รู้เลยว่ามันตรงไหนมันเริ่มต้นตรงไหนเห็นไหมมันเราก็เหมือนกันเราเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ เราเกิดมาตั้งแต่ ชาติที่เท่าไหร่เป็นอะไรมาเราก็ไม่รู้เลยเห็นไหมเพราะเรามาเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายอย่างเงี้ย ไม่เบื่อกันบ้างหรอ เกิด มันแย่นะเกิดสมัยพระพุทธสมเด็จพ่อองค์ปฐมโอ้โหผ่านมากี่อสงไขยกลับแล้ว ต้องมีอยู่แล้วแหละอยู่นานขนาดนี้ เห็นไหมกว่ามันจะวนขึ้นมาเห็นไหมนรกวัฏฏะนี่ก็ไม่จริง อะไรนะ ถ้าจำได้เนี่ยโอ้โห เห็นไหมสัญญาความจำเราไม่รู้ตกนรกกี่รอบแล้วเห็นไหมไม่รู้ไปอยู่พรหมโลกกี่เท่าไหร่เห็นไหมอย่างที่บอก31ภพภูมิเนี่ยเราตัดไปสุทธาวาสพรหมนี่รู้สึกจะมี5ชั้นมันรู้สึก เราก็จะเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยอยู่26ภูมิ ไม่ใช่31มันจริงมี31ภพภูมินะ ที่เราต้องไป แต่ที่เราไปแล้วไม่ต้องกลับก็คือสุทธาวาสพรหมละรู้สึกจะมี5ชั้นมั้งเราจะมี26ชั้นอะ26ภพภูมิที่เราต้องไปไปไปมาไปมาไปมาเนี่ยแต่ถ้าเรา หลงไปอยู่สุทธาวาสพรหมเราไม่ต้องกลับมาละเห็นไหม ไปบรรลุที่นู่นแต่ตอนนี้เรายังต้องเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายวิธีที่จะไม่เวียนเกิดเวียนตายนะก็ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ทานศีลภาวนาแต่ที่บอกว่าเรื่องทานจริงๆมันศีลสมาธิปัญญา แต่การที่เราต้องให้ทานไปด้วยเพราะว่าหนึ่งเราก็เกิดว่าเราต้องเกิดมาเกิดเองนะ โอ้โหอย่างที่บอกบางคนไม่ทำทานละทำทานนี่บุญน้อยใช้เงินเยอะ รักษาศีลเลย ปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญาเกิดไม่รอดกลับมาเกิดอีกโอ้โหเป็นคนจนนะ เห็นไหมอาการหน้าตาดีเห็นไหมเราจะเห็นทั่วไปเห็นไหมคนบางคนโอ้โหเกิดมาโอ้โหหน้าตาดีสมองดีแต่จนเห็นไหมโอกาสที่จะได้ไปเรียนหนังสือก็น้อยเพราะไม่มี เงินทองที่ไปเพราะชาติที่แล้ว ไม่ค่อยให้ทานเห็นไหมเพราะฉะนั้นกันเหนียวไว้ก่อนเกิดเราต้องกลับมาเกิดอีกนะไม่ใช่เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกันเหนียวไว้ก่อนอย่างที่บอก กันเหนียวไว้ก่อน ทานนี่เราต้องให้ เพราะทานนี่จะทำให้เราเกิดมาในชาติต่อไปจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเห็นไหมสมัยก่อนในที่ตลาดเนี่ยจะมีขายอะไรนะจับอารัตเคยเห็นป่ะเคย เขาเรียกว่าอะไรอะก๋วยจั๊บอยู่ฝั่งตรงข้ามกันโอ้โหฝั่งคนนี้นะรอกันเต็มเลยอีกฝั่งหนึ่งก็ติดตรงข้ามกันนะไม่มีคนเลย เราก็แม่งขี้เกียจรอ เราก็เลยไปสั่งคนนั้นกินโอ้โหแม่งอร่อยกว่าไอ้เจ้าที่ขายดีอีกเห็นไหมแต่ไม่มีคนซื้อเห็นไหมมันเพราะอะไรอะเห็นไหมล่ะเพราะเขาไม่ให้ทำทานมาก่อน เห็นไหมเนี่ยแค่กับคำเหมือนกันเห็นไหม อร่อยกว่าด้วยแต่ขายไม่ดีเห็นไหมแต่ไอ้นั่นอะไม่อร่อยแต่ทำไมเขาขายดีอะเห็นไหมล่ะมันเพราะอะไรอะเห็นไหมเราจะเห็นชัดๆเลยตรงเนี้ยแล้วอย่างที่บอกไปต่างจังหวัดเห็นไหมทั้งแถวขายเหมือนกัน วันนั้นอยู่ในรถก็ถามน้องไปลำปางก็ บอกรถตู้เอามารถตู้วันนั้น จอดข้างหน้ารถตู้มองไม่เห็นเฮ้ยเจ๊ไปทางนู้นร้านตรงนู้นใหญ่ มีรถจอดอยู่เห็นไหมจริงๆมันไม่ใช่รถตู้เขาจอดซื้อของ คนขาย รถตู้เนี่ยเขาจะดูว่าคนไหนที่ รถตู้ซื้อของมันต้องใหม่สดเขาก็จะพาเราไปตรงนั้นพอไปจริงๆอ้าวมันไม่ใช่เป็นรถตู้เจ้าของร้านเขาเห็นไหมร้านมันก็เท่ากันเห็นไหมจริงๆเราจะไปอีกร้านหนึ่งเห็นไหม เพราะคนนั้นนะเขาไม่ได้ทำทานมาก่อนเรามาซื้อตรงนี้ก็หมดไปตั้งเยอะเห็นไหมล่ะ มันเพราะอะไรเห็นไหมจริงๆเราจะไปตั้งใจซื้ออีกร้านเลยไปอีกร้านหนึ่งเห็นไหมแล้วยิ่งถ้าขายของเหมือนกันหมดอย่างเงี้ย โอกาสที่จะอันนี้ยากก็เหมือนตุ๊กเนี่ยชาติที่แล้วเขาก็มีให้ทานมา ขายผลไม้เหมือนกันเห็นไหมคนอื่นขายไม่ดีแต่ตุ๊กขายดีเห็นไหม แต่เขาก็ต้องทำ ทั้งทาน หลายๆอย่างอ่ะเห็นไหมมันมีมั่งตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะคนเรามันไม่ได้ว่าทำทานอย่างเดียวมันต้องมีอะไรมั่งอ่ะ เอาเปรียบเขามั่งอันนู่นเขานี่นั่งเห็นไหม มันไม่ได้ว่าคนเราถึงบอกอะถ้าเราศีลเราไม่ค่อยดีเนี่ยเรายังสามารถทำผิดได้อยู่ แต่ถ้าเราศีลดีเห็นไหมถ้าศีลดีเนี่ยเราจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ อย่างที่เราบอกว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจะดูว่าถ้าเราศีลดีเนี่ย ถ้าเรามีเป็นคนมีศีล เราจะดูเลยคนอื่นมีศีลหรือไม่มีศีลเราจะรู้แต่ถ้าเราไม่มีศีลเนี่ยเราจะดูไม่ออกว่าใครมีศีลไม่มีศีล มันดีตรงไหนถ้าเราเป็นคนรักษาศีลได้เห็นไหมเราก็จะดูว่าคนไหนมีศีลไม่คนไม่มีศีลเราจะคบ เพราะคนไม่มีศีลนะมันสามารถจะทำอะไรกับเราก็ได้เห็นไหมเรามีปัญญาขึ้นมาอีกขั้นนึงเห็นไหมศีลนี่มันดีตรงนี้นะดีตรงที่ว่า บางคนมันจะมาเอาเปรียบเราเรารู้ว่าไอ้คนนี้มันไม่มีศีลมันจะมาเอาเปรียบเราเนี่ยเราก็จะห่างๆมันหน่อยเห็นไหม มันดูแล้วการรักษาศีลมันที่มันเหมือนการเสียเปรียบเห็นไหมคนมันจะเอาเปรียบเราเห็นไหมแต่เราก็ กรรมใครกรรมมันเห็นไหมแต่เราจะดูออกมันไม่ใช่ว่าอ๋อเรารักษาศีลเนี่ยคนนี้มันเคยมาเอากับเราประจำอะไรเงี้ยมันก็ โกหกท่านู้นท่านี้สมัยก่อนเราไม่มีศีลเนี่ยเราก็คิดว่ามันพูดจริงเห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้เรามีศีลเรารู้แล้วอ๋อมันพูดแบบนี้คือไม่ใช่เรื่องจริงละเห็นไหม เราก็จะมีปัญญาขึ้นในการคิดพิจารณาอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามีศีลอย่างเงี้ยเราขายของอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีศีลเนี่ยจะทำให้เราดูคนเป็น เห็นไหม เราจะไม่มี แรกๆอะถ้าเราไม่มีศีลเนี่ยเราจะโดนคนเอาเปรียบ แต่ถ้าเรามีศีลปุ๊บเห็นไหม ใครจะเอาเปรียบเราไม่ได้ละเพราะเรารู้ทันมันแล้วเห็นไหมล่ะ มันดีตรงนี้เห็นไหม คนอื่นไงใหม่ๆมันก็คิดว่าอย่างนั้นไงว่าคิดว่ามีศีลนะคนมันจะหลอกเรายังไงก็ได้เห็นไหมแต่ตอนนั้นเรายังไม่มีศีลเห็นไหมมันหลอกเราไม่ได้ตอนนี้เรามีศีลแล้วนี่เรารู้ละไอ้คนนี้มันไม่มีศีลเห็นไหมมันสัญญากับเรามันทำไม่ได้อยู่แล้วเห็นไหมเพราะเรามีศีลเราคิดไอ้คนนี้มันไม่มีศีลเราดูคนออกไงเราจะดูคนออกถ้าเรามีศีลเราจะดูใครมีศีลหรือไม่มีศีล เราก็จะกลับกลายเป็นว่าถ้าเรามีศีลปุ๊บเนี่ยเราจะไม่กลับกลายเป็นว่าเราไม่เสียเปรียบเขานะเห็นไหมเพราะเรารู้ก่อนมันแล้วเห็นไหมก่อนที่มันมาจะหลอกเราเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างทั่วไปอย่างเงี้ยที่เขาหลอกกันทั่วไปอย่างเงี้ย เพราะเราหนึ่งเรามีความโลภก่อนนะถ้าเราไม่มีความโลภเราตัดไปเลยเห็นไหมบางทีส่งมาคุณได้รับรางวัล500 1,000นะกดเข้าไปเห็นไหม อยู่ๆมันจะมาได้ถ้าเรามีปัญญาใครมันจะให้เงินเฉยๆถูกไหมเห็นไหมแต่ถ้าเรามีความโลภเรากดเข้าไปมันดูดเงินเราไปหมดเห็นไหมเพราะมีความโลภอย่างเดียวถ้าเราไม่มีความโลภไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่เราก็ต้องมีปัญญาด้วยนะในการคิดพิจารณา การปฏิบัติธรรมมันดีมันไม่ใช่ไม่ดีเกิดชาตินี้เรายังไม่ถึงซึ่งพระนิพพานอย่างเงี้ยเราก็จะเกิดน้อยชาติขึ้นเห็นไหมอย่างนี้นะเราปิดประตูอบายภูมิได้ตัวนี้สำคัญ ถ้าปิดประตูอบายภูมิได้เนี่ยเกิด อีก7ชาติเนี่ยสบายไม่มีตกนรกอยู่แล้ว ถามว่าจำได้ไหมในชาติต่อไปว่าเราเคยได้อริยะมาก่อน เกิดมาเนี่ยจะแนะนำว่าสมมติว่าเราได้ไปเกิดใหม่เห็นไหมเราจะเห็นบางคนเห็นไหมเราจะเห็นบางคนเด็กบางคนบางทีแล้วผู้ใหญ่ก็ได้คนทำงานเราจะโอ้ยคนเนี้ยมันรักษาศีลดีมันพูดจาดีเห็นไหมมันไม่ไปเอาเปรียบใครเห็นไหม แสดงว่า ไอ้คนเนี้ยมันอาจจะได้โสดาบันมาแต่ชาติก่อน เพราะศีลเขาดีเห็นไหมเราจะเห็นได้อะเราจะเห็นได้เราจะดูคนออกว่าเราจะดูคนอะทั่วไปเราจะดูบางคนโอ้ศีลมันไม่รักไม่มีสักข้อเนี่ยแล้วก็ดูต่อไปเราดูแล้วอนาคตมันจะไปไหนเห็นไหมเราดูบางคนเราดูบางคนเนี่ยบางทีเป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้านายที่โอ้ ดีอ่ะเราดูว่าไม่เอาเปรียบลูกน้องไม่เอาเปรียบ เป็นคนรักษาศีลนะมีสัจจะ เห็นไหม หน้าตาก็ไม่ได้ว่า บางคนเห็นไหมบางคนเนี่ยเราจะรู้ว่าคนบางคนเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ เราจะรู้เห็นไหมบางคนไอ้คนนี้หน้ามันโหดเห็นไหมล่ะ ไอ้คนนี้หน้ามันใจดีจังเลยเห็นไหม เนี่ยเราก็จะดูออกอ่ะจะดูคนออกว่าคนนี้เป็นรักษาศีลหรือไม่รักษาศีลเราจะรู้แล้วอดีตของเขาในชาติก่อนเขาได้อริยะมาหรือเปล่า คนที่เขาได้อย่างสมมติว่าพวกเราเนี่ยอดีตชาติเราเคยได้มาเนี่ยพอมาถึงเวลาหนึ่งถ้าเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ย ของเก่ามันจะมา อย่างในชาติก่อนเนี่ยแล้วเรามีอภิญญาพูดถึงนะถ้าเรายังไม่ได้อริยะ เราเคยทรงฌานมาก่อน เราวิปัสสนาเราญาณดีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราเกิดใหม่เงี้ยสัญญาอนิจจาความจำก็ไม่เที่ยงเห็นไหมเราก็ลืมไปหมดละว่าเราเคยปฏิบัติมาหรือเปล่าอะไรพอถึงเวลาเห็นไหมอยากจะปฏิบัติ เห็นไหมถ้าเราเคยอธิษฐานจิตถ้าใครอธิษฐานจิตมาก่อนว่า ถ้าชาติไม่ถึงซึ่งพระนิพพานนะ ชาติต่อไปนะขอให้เราเจอครูบาอาจารย์ที่สอนตรงตามพระพุทธเจ้าเราจะได้มาปฏิบัติต่ออะไรอย่างนั้นนะแล้วก็ขอให้ บุญของเราทั้งหลายอภิญญาของเราธรรมะของเราที่อยู่กับเราเนี่ยให้ไปในตามเราไปในภพชาติต่อไปนะเพราะพวกนี้จะไวถ้าเขาอธิษฐานมาอย่างเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยบางทีช้าเนี่ยอาจจะ ลืม แต่ชาตินี้เรามี ชาตินี้ เรามีสิทธิ์เต็มที่ละเราไม่ต้องไปว่าเดี๋ยวหวังชาติหน้าแต่เราก็ต้องเอาชาตินี้ให้มันเต็มที่แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะเราไม่ตกต่ำหรอกเพราะเรามาปฏิบัติอย่างเงี้ยเราไม่มีต่ำไปกว่านี้อยู่แล้วเราต้องดีกว่าเดิม เพราะว่า ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่ในการกระทำของเราอ่ะพอชาติต่อไปโอ้โหเกิดแม่งเป็นเศรษฐีแต่ไปอยู่เป็นอิสลามอย่างเงี้ยเห็นไหมอยู่ตะวันออกกลางโอ้โหเห็นไหม ไม่เจอพุทธศาสนาเราจะทำยังไงเห็นไหมล่ะ แล้วเราก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเราจะมาปฏิบัติต่ออะไรอย่างนั้นนะเพราะชาตินี้เราเต็มที่เอาให้เต็มที่ ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงเราต้องตั้งมั่นในตัวเอง ให้ทำบุญนะเห็นไหมยิ่งห่างจากพวกเราเนี่ยรวยซะเปล่าแต่ว่าสู้เราไม่ได้ เพราะการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยนะมันต้องใช้กำลังกายกำลังใจไปเห็นไหมนะไปอินเดียไปอย่างที่บางคนพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ถ้า คนไปอินเดียสักครั้งหนึ่งไม่มีการตกนรกโอ้โห ฮะ คนก็มาถาม ถูกต้อง ไม่ตกนรกจริงๆแต่เห็นไหม มันต้องมีปัญญาพอไปถึงปุ๊บไปที่ประสูติเราไปถึงโอ้ พระพุทธเจ้านี่เนาะก็เหมือนคนธรรมดานะแต่ท่านละกิเลสได้เห็นไหมโอ้ท่านเป็นคนธรรมดาอย่างเราเหมือนกันเนาะเห็นไหม แต่สามารถท่านถึงเป็นสัพพัญญูผู้แจ้งโลกเห็นไหมท่านก็เป็นคนมนุษย์ธรรมดาเห็นไหมมีเลือดเนื้อเชื้อไขไม่ใช่เทพที่อุปโลกขึ้นมาเห็นไหม ไปที่สถานที่ประสูติเห็นไหมไปที่ตรัสรู้ก็บอกโอ้โหพระพุทธเจ้าเห็นไหมท่าน ใช้ความพยายามแค่ไหนตั้ง6 ปีที่ท่านโอ้โหลองผิดลองถูกเห็นไหมท่านถึงได้โอ้โหมีปัญญารู้แจ้งโลกเอาธรรมะมาสอนพวกเราเห็นไหมตรัสรู้เสร็จมาสอนเห็นไหมเราก็โมทนาสาธุเห็นไหมเราไปที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเห็นไหมเราก็โอ้โหไปถึงตรงนี้เห็นไหมอ๋อสุดท้ายพระพุทธเจ้า เก่งแค่ไหนมีฤทธิ์แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องปรินิพพานก็ตายเหมือนกันโอ้แล้วเราเป็นใครอ่ะจะไม่ตายเห็นไหม น้อมมาใส่ใจอย่างเนี้ยเนี่ยไม่ตกนรก